สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะมีความคงทนนะคะ รุ่นนี้เลยค่ะทุกท่าน Nissan Big M ปี 96 ค่ะ ราคา 58,000 บาท ไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนกันได้สบายเลยนะคะ สีเดิมโรงงานค่ะ ไปตามสภาพนะคะ รถอายุเยอะกันแล้วค่ะทุกท่าน คันนี้ปี 96 นะคะ ส่งต่อด้วยราคา 58,000 บาทค่ะ ราคานี้ต้องไปตามสภาพกันเลยนะคะ ภาษีพรบปี 67 เครื่องดี พวงมาลัยเพาเวอร์ แอร์เย็น ภาษีไม่ขาด ตัวรถบางๆ เดิมๆ มีริ้วรอยตามอายุนะคะ แต่เป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ เกียร์ธรรมดากระจกมือหมุนค่ะ ขับทางไกลได้บรรทุกหนักได้นะคะ เอาไปใช้งานกันได้สบายๆค่ะทุกท่าน 58,000 บาทสนใจสามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ โทรคุยสอบถามและนัดดูตัวจริงด้วยตนเอง ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าค่ะ ได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ต้องลาไปก่อน ก่อนจากกันกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะคะ เราได้มาพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ